คนลูกทุ่งชวนคุย
อยู่ด้วยกันที่นี่ครับคนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์ครับกับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับและอย่างที่ได้บอกกันไว้ครับว่าวันนี้ชั่วโมงสุดท้ายนะครับในเวลา 11 โมงครับแขกรับเชิญนะฮะจะมานั่งอยู่ข้างๆเราครับและตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วด้วยครับสวัสดีคุณนพรัตน์ไม้หอมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีด้วยคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บนะฮะ เสียงกรี๊ดเกรียวกราวครับข้างนะฮะโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากครับนะที่ได้มาร่วมพูดคุยกันนะครับถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยหลอกกันพอหรือยัง
ครับผม ครับผม
นะครับแต่ก่อนที่จะไปคุยถึงซิงเกิลขออนุญาตนิดนึงที่บอกว่าโอ้โหเป็นเกียรติมากเลยด้วยพี่ท็อปเล่าให้ผมฟังปกติคุณอินดี้มากไม่ค่อยออกสื่อ
ก็ <laughs>
<laughs> วันนี้ได้มีเกียรติได้มานั่งสัมภาษณ์คุยกัน
ครับผม
นะครับนะถึงโอ้โหซิงเกิลใหม่ล่าสุดแต่ก่อนที่มาคุยซิงเกิลใหม่ล่าสุดขออนุญาตเล่านิดนึง
ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรยังบอกว่าเดินสายลิกงลิเกอยู่
ก็แสดงลิเกเหมือนเดิมครับ
นะฮะยังแสดงลิเกอยู่ด้วย
ใช่ครับแสดงลิเกมาก็อยู่เรื่อยๆครับ
เป็นเรียกว่าเป็นอาชีพหลักของเรา
เป็นอาชีพเลยใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะตั้งแต่โอ้กี่ปีแล้วนะครับต้องมี
ครับผม โอ้ หลาย
20-30 ปี
ใช่ครับต้องมีครับ
นะฮะนพรัตน์ไม้หอมนี่ชื่อนี้นะครับการันตีได้ใช้คำนี้
ครับผม ครับครับ
นะครับต้อง 20-30 ปีแล้วช่วงที่ผ่านๆมานี่ก็คือเราก็ยังเดินสายลิเกอยู่ตลอดเลยด้วย
ครับ ก็แสดงลิเกอยู่ตลอดแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าช่วงหน้าฝน ไม่ค่อยมีงาน
ถ้าเป็นเรือลูกทุ่งหรือหมอลำก็ช่วงปิดวงอะนะฮะช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝน
ครับผมใช่ครับก็จะมีไม่กี่คณะที่มีงานแสดงอยู่ตอนนี้ครับ
โอ้โหแล้วเขาเวลาเขาไปเล่นเขาฝนไม่ตกเหรอ
ก็มีตกบ้างไม่ตกบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่สถานที่ใช่ครับใช่
ก็ต้องลุยๆกันไป ก็ต้องลุยๆกันไปหรือบางที่เขาก็จะเป็นแบบ
ครับครับ
indoor บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแบบว่า
ใช่ประมาณนี้ใช่ครับ
high season ที่นอกหน้าฝนเราก็ยังเดินสายอยู่ด้วยต่อไป
ใช่ครับ
ใครสามารถจ้างได้อะไรได้นะครับนะ
ครับผม
ได้ด้วยเหมือนเดิมนะครับกับนี่เลยคณะของคุณนพรัตน์ไม้หอม
ครับผม
เดี๋ยวนี้ใช้ชื่อคณะ
ก็คณะเดิมครับนพรัตน์ไม้หอม
นพรัตน์ไม้หอมเหมือนเดิมเลยด้วยชื่อนี้เลยด้วยนะฮะบางคนเขาบางทีมี
ชื่อนี้เลยใช่ครับใช่ใช่ครับ
minor change ไงแบบว่าเอาตรงนี้มาเติมหน่อยชื่อตรงนี้มาเติมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมของใช้ชื่อนี้มานานเลยครับ
ใช้ชื่อนี้เลย
ใช่ครับ
original เลยด้วยนะครับนะฮะก็สามารถนะติดต่อได้เลยด้วยกับคณะนะครับนพรัตน์ไม้หอม
ครับ ครับ
นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ไหนนะครับน่าสนใจได้เลยด้วยเหมือนกันเดี๋ยวตอนท้ายมาบอกว่าเนี่ยติดต่อไปทางไหนอะไรยังไงหรือช่องทางการติดตามของเรา
ครับ ครับ
นะครับและก่อนหน้านี้ได้มีออกซิงเกิลบ้างไหมครับ
ผมก็มีทำอยู่เรื่อยๆนะครับ
ทำอยู่เรื่อยๆ
เวลาช่วงที่แบบไม่มีงาน
ช่วงแบบช่วงหน้าฝนเนี่ย
ก็ ช่วงหน้าฝนก็
ส่วนใหญ่เขาจะ low season แล้วเขาก็จะมาทำเพลงกันบ้างอะไรกันบ้าง
ครับคือผมก็นานๆก็จะทำผมมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ฮะ เหมือนอย่างเพลงนี้เป็นต้นนี่ก็ช่วงหน้าฝนพอดีเลย
คือเพลงนี้ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อน
สำหรับเพลงหลอกกันพอหรือยังฮะ
อ่าหลอกกันพอหรือยังเนี่ยเพลงนี้จริงๆแล้วนะผมได้ฟังเวลาไปแสดงลิเก
ครับ ครับ
แล้วเพื่อนชื่อเอกพงศ์พนมกร
เล่าได้ครับไม่เป็นไรครับพูดชื่อได้
เขาก็ <laughs> เขาก็จะเปิดเพลงนี้อยู่ตลอดเวลาผมก็นั่งแต่งหน้า
อ๋อจริงๆ จริงๆเดี๋ยวนะผมขออนุญาตถามนิดนึงหลอกกันพอหรือยังถือว่าจริงๆแล้วในนพรัตน์ไม้หอมเวอร์ชันนี้เป็น
ครับ
cover version
ใช่ครับใช่ครับคือ
จริงๆมี original version อยู่
ใช่ใช่คือมีต้นฉบับก็คือของ คุณเอ็มยุรนันท์
โอ้
ของ 4S
4S กี่ปีแล้วครับเพลงนี้
ใช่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  เพลงนี้น่าจะใน YouTube ประมาณ2 ปีได้
2 ปี
ใช่2 ปีครับ
นะครับนะฮะของเอ็มยุรนันท์นะฮะใน 4S
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็ผมก็แต่งหน้าไปก็เอ๊ะฟังเพลงเอ๊ะเพลงนี้เพราะ เราน่าจะร้องดีแล้วว่างั้นนะเราคิดนึกในใจ
มันเป็นทาง <laughs> ชอบชอบชอบโอเค
<laughs> เราก็นึกในใจว่าเพราะว่ามีช่วง
มันดูเป็นทางเรา
ท่อนฮุกมันจะมีแบบว่า
ครับ
เอื้อนอะไรอย่างนี้เราคิดว่าเราต้องร้องเพราะแน่เลยเราคิดอย่างนั้นตอนนี้ก็จะมีงานปลีกอยู่งานหนึ่ง
<laughs> ครับ
ก็เป็นงานคอนเสิร์ตผมก็รับลิเกด้วยคอนเสิร์ตด้วย
เป็นแบบว่าปีทั้ง
จำได้ที่วัดโมลี
วัดโมลีอยู่ที่จังหวัด
ใช่ครับ นนทบุรี
นนทบุรีนี่เองฮะ
ใช่ครับ ผมก็ร้องเลยผมกล่าวว่าต้องร้องดีแน่
<laughs> ซัดเลยเพลงนี้แหละหลอกกันพอหรือยัง
ก็ซัดเลยผมก็ซัดเลย พอร้องไปจริงๆแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเป๋ไปเป๋มา มันเพี้ยนไปเพี้ยนมา
<laughs> นั่นคืองานแรกที่ร้องเพลงนี้ไปหา
การเรียก
backing track มาก่อน
ใช่ไปเอามาแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ซ้อมอะไรคือส่วนใหญ่ก็ซ้อมแบบร้องเล่นๆฟังดูตอนระหว่างแต่งหน้ากำลังขึ้นเวที
ลองเล่นๆเอ๊ะเราก็แต่คือก่อนที่เราจะร้องเราก็
อ่า
ตอนที่เราชอบอะเราคิดว่าเราต้องทางเราต้องร้องเพราะอะไรเงี้ย
เราได้แล้วเนี่ยทางผม
พอไปร้องจริงๆมันแกว่งไปแกว่งมาเพี้ยนไปเพี้ยนมาตอนนี้ก็มีแฟนคลับเอาไปลง YouTube
ครับ
เราก็ต้องไปตามไล่
เอาไปลงแบบแกว่งๆอย่างนั้น
ตามช่อง ใช่ใช่ผมก็ตามไล่ว่าเอาออกก่อนนะครับอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งเลย
ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็ไปร้องรอบสองที่ เพชรบุรีวัดพังม่วง
ขอซ้อมหน่อยขอซ้อมหน่อย
ขอซ้อมหน่อย
แล้วเสร็จปุ๊บอีกรอบหนึ่ง
ก็รับคอนเสิร์ตเหมือนเดิม รับคอนเสิร์ตเหมือนเดิมเพชรบุรีวัดพังม่วง
ไปเพชรบุรีคราวนี้ วัดพางม่วง
ก็ขึ้นดนตรีขึ้นมาเลยเพราะ เพี้ยนเหมือนเดิม <laughs> เพี้ยนเหมือนเดิมจนกระทั่งตัดสินใจ
เออฮะ
ไม่มีงาน
อ่า
การอัด
ช่วงงานเบาๆบอกไม่มีงานเขาบอกให้คนเราห้ามบอกว่าไม่มีงานครับแล้วบอกบางทีเป็นช่วงเบาๆบ้างเอ่ยหรือว่าช่วงโลบ้างเอ่ย
ใช่ครับ ครับครับ
low season เอ่ยแต่บอกไม่มีงาน
ผมก็เลยตัด <laughs> ก็เลยตัดสินใจว่า
ช่วงงานเบาๆหน่อย
อัดเพลงดีกว่า
ขอเลย
เพราะแน่นอนเพราะว่ามันมีการตัดแปะมีดิมีอะไร คือต้องออกมาหล่อแน่
คือมันมีเทคโนโลยีช่วย
ใช่ใช่ใช่
มี auto-tune มีตัดแปะช่วงนี้ลมเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเบรกแล้วเดี๋ยวขโมยเข้าลมมันนี่เอา
มี อ่า ครับ เพราะด้วยอายุครับด้วยอายุอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าบางครั้ง
ลมเราอาจจะน้อยลงหน่อย
มันร้องไม่ถึง
อ้าว
สูงก็ไม่ได้
อุ้ยปกติคุณเป็นลิเกคุณร้องสูงปี๊ดอยู่แล้วเลยอ่ะ
ต่ำก็ทราย คนละแบบครับ ลิเกมันจะไม่มีห้องให้เราต้องรีบไปรีบมา
มันจะไม่มีดนตรีบังคับขนาดนั้นอ๋อโอ้นี่ความรู้ความรู้อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะยืดยาดได้ใช่ครับ แต่ถ้าเพลงจะมีห้อง มีห้องให้เราลงมีห้องสัดส่วนให้เราต้องลงต้องตรงนี้
มันต้องมีดนตรีเป็นโครงให้เราแล้วเราก็ไปตาม
ใช่ครับ
backing track หรือตามดนตรีอันนั้น
ใช่ใช่ครับ
ลิเกบางทีนักดนตรีเขาตามเรา
เรายืดเขาก็ยืดตามเราใช่แต่ดนตรีไม่รอเราไงครับ
เขาก็ยืดตามเราอ๋อ
<laughs> แล้วลมเราไม่ไหว
อ่าอ่า
อ่ะด้วยอายุด้วยอะไรอย่างนี้
บางทีฮึบไม่ทันเขาเลยฮึบไม่ทันฮึบไม่ทันอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็เลยผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาร้องเพลงอัดดีกว่าเอาเพลง
โหนี่ขนาดยอดฝีมือแล้วนะ
เอาเพลงเพราะเอาเพลงเพราะๆมา ให้แฟนคลับได้ฟังดีกว่าอ่ะ
อ่า
ถามว่าผลตอบรับเป็นอย่างไร
ครับ
แฟนคลับผมเนี่ยเป็นกลุ่ม
แล้ว ตอนอัดเป็นยังไงผมถามก่อนแล้วตอนอัดเป็นยังไงได้อยู่
ง่ายนะพี่ ได้เลย
แต่ทำไมแล้วที่เวลาไปร้องอยู่สอง
คือ คนเยอะเกรง
โอ้โห ระดับนี้แล้ว
เกรงคือเรา
อ่าอาจจะว่า
บางครั้งเนี่ยเราจะตั้งมาตรฐานตัวเองสูงไป
อ่าฮะ อ๋อ
โอ้เราเป็นนักร้องนะอัดแผ่นมาอุ้ยเราต้องร้องไม่เพี้ยนนะเรา
อ่าใช่โอ้ออกซิงเกิลมาตั้งเท่าไหร่แล้วเล่นลิเกมาเป็นสิบสิบปี
ใช่จะคือหมาย ใช่บางทีเด็กรุ่นหลังก็แบบโอ้ยรุ่นใหญ่มันร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมาร้อง
บางทีเราเกรงแทน
แล้วสมัยนี้จะม
อ่าโซเชียลโซเชียล
ี ไลฟ์สด
อ่า
ทุกงาน
ครับ
ผมนี่เครียดทุกงานเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าพอเราอายุมากเนี่ยหนึ่งลืมกลอน
ครับ
ลืมบท
เรื่องธรรมดาครับผมก็เป็นครับ
แต่นี่เราก็เกรงสิโอ้ออกไปจะไปลืมไหมอะไรเงี้ยมันก็
ใช่ครับ อ่า
สะสมมาเรื่อย
ยิ่งมีไลฟ์สดด้วยเมื่อก่อนก็จะเลิกอยู่ข้างหน้านี่แหละดีไม่ดีก็อยู่กันแค่นี้แหละเออ
ๆจบงานก็คือจบไม่มีอะไรแต่นี่มันอยู่ใน YouTube
ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันมีไลฟ์สด
<laughs> มันตอกย้ำอยู่ใน YouTube ไงครับเพราะฉะนั้นมันจะ
ไลฟ์สดไม่พอมีเป็นแบบเหมือนเป็นเทปลงอ่ะเป็น
ใช
YouTube อีก
่ถูกต้องครับผมก็เลยเพลงใช่ใช่ก็เลยตัดสินใจว่า
เกรงทุกครั้งที่ขึ้นเวที โถ
ร้องเพลงอัดเลยดีกว่าเข้าห้องบันทึกเสียงเลย
ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวกันไป
ที่เรื่องราวอันไหนไม่ดี
แต่พออยู่ในห้องอัดปั๊บเออร้องได้
ก็ลองได้แต่ก็ยังมีก็มีบ้างตัดแปะบ้างมี
มีแบบเก็บ <laughs> ใช้เทคนิคบ้าง
เด็ดบ้างอะไรใช่ครับเพราะว่าตามอายุครับผม
อ่า <laughs> โอ้คุณยอดฝีมืออยู่แล้วเลยด้วยนะฮะ
โอ้โห
ก็เลยใช้พวกเทคนิคอะไรบ้างแต่สุดท้ายออกมาเป็นหลอกกันพอหรือยัง
ใช่ในเวอร์ชันของนพรัตน์ไม้หอม
ในเวอร์ชั่นของนพรัตน์ไม้หอม
ใช่ครับ
พึงพอใจขนาดไหน
สำหรับด้วยวัยผมโอเคแล้ว
โอ้โหชอบเน้นอยู่ตลอดเวลาว่าได้ไหวอย่าเน้นเลยครับผมกระเทือนเหมือนกัน
<laughs> จากสอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ จากในสองงานที่เราไปร้องมาเนี่ย
อ่าอ่า
คืออัดมาเนี่ยโอเคสุดแล้ว
คน คนละเรื่อง
<laughs> เนียนสุดแล้วอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ ผ่านมาสองงานอ๋อคือแปลว่าก่อนอัดเพิ่งได้ร้องสองทีเอง
ใช่ใช่ร้องสอง
หลังจากนั้นพอก่อน
ตอนฟังก็คือแบบโอ้ยสบายร้องได้แน่นอนทางเราเพราะนั่นนะ
อ่าทางผมเออทางผม
เพี้ยนไปทั้งเพลงเลยอะไรเงี้ย
นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเพราะจริงๆฟังผมก็รู้สึกว่าเป็นทางของคุณนพรัตน์ด้วยเหมือนกันจากที่เราเคยฟังเพลงเดิมมา
ใช่จริงๆแล้ว ใช่ใช่ครับเราเกรงไปเองครับ
อ่า
เราเกรงไปเองเราไปตั้งสูงไป
พอไปอยู่ในห้องอัดนะฮะมีสมาธิขึ้นหน่อย
ครับมีคนแค่
ดูน้อยๆหน่อยสองสามทน
สามคน ใช่
ไลฟ์สดกล้องไม่มีตั้ง
ไม่มีครับไม่มีแบบนี้นี่
เออ <laughs> เอานี่
นี่
เดี๋ยวนี้เยอะมากเลยนะตอนผมมานั่งแรกๆนี่ผมก็แบบ
สั่น ใช่ไหมพี่
จออะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยอะเออนะครับก็เลยเขาเรียกว่าสมาธิมันตั้งขึ้น
ใช่ใช่ครับ ใช่
มันตั้งได้นั่นขึ้นเสร็จปุ๊บพอปุ๊บเราก็อัดออกมาอย่างที่เราอยากให้มันเป็น
อยากให้เป็นแล้วก็ต้องขอบคุณป๋าเซียด้วยเพราะว่าป๋าเซียเป็นคนไปติดต่อ
ครับ
ซื้อเพลงให้
ไปซื้อจาก
4S ครับขอบคุณในห้างมณิศรีเลี้ยงด้วยครับที่มอบเพลงนี้ให้นะครับก็เหมือนก็ให้นั่นแหละ
ที่ 4S อ่า ครับลุงมานิดโอ้เหมือนให้แบบให้มาร้องเลย
ก็เหมือนให้เรามาร้องนั่นแหละ
มันจะได้สมัยนี้แล้วมันจะได้มี cover version หลายๆอันด้วยสมัยก่อนนี่ไม่ได้นะเพลงใครเพลงมันเลยนะ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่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 
ห้ามเด็ดขาดสมัยนี้เดี๋ยวนี้บางทีหนึ่งเพลง10เวอร์ชัน
ใช่ในห้างมณิศรีเลี้ยงก็ ใจดีมาก
ใจดีมากให้เพลงนี้มาอัด
ไปหาแล้วให้มาเลยแล้วก็ ผมก็ปรึกษากับป๋าเสียป๋าเสียก็ แนะนำให้ไปทำดนตรีกับพี่ตีเลยใช่
อ๋อคุณลุงเสียจตุรงค์ นะฮะแล้วไปทำกับพี่ตีนฤพล
ไป กับพี่ตีใช่
นะฮะโอ้โห
แล้วผมก็มาอัดห้องแมงมุม
นี่ยอดฝีมือทั้งนั้นเลยนะเนี่ยอ่าฮะ
แล้วก็มาอัดเสียงที่ห้องแมงมุม
อ่าฮะ
วรโชติปานพุ่ม
นี่
น้องมุม <laughs> เนาะ
<laughs> ยันห้องอัด
น้องใจน้องชายแล้วป๋าเสียก็มาคุม
<laughs> โอ้มาคุมให้ด้วย
ต้องคุมผม ทุกเพลงที่ผมร้องมานี่ผมมัน50-60เพลงนะเพลงเก่าเพลงใหม่เพลงอะไร
ครับ อ่า
ป๋าเสียคุมทุกเพลง
ฮ่า
ใช่คุมทุกเพลง
โอ้น่ารักมาก
ใช่เขาจะมาคุมเลยว่า
มาคุมให้เลยเออ
ต้องอย่างนี้ต้องงี้งี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีจังเลยครับ
ใช่ครับ
อบอุ่นจังเลย <laughs> ผมฟังแล้วผมนึกภาพตามรู้สึกอบอุ่นดีจังเลย
ใช่ ตั้งแต่ ก่อนโค้งสุดท้ายตั้งแต่ผมทำก่อนผมจะเข้ามาสยามนะ
น่าสิ
คือป๋าเซียเนี่ยจะดูแลผมตลอด
ตั้งแต่ก่อนเข้าสยามนี่โอ้โหก็เป็น10ได้แล้วมะ
46
ป
ปี
ี
46ตอนนั้นผมอายุ 26 26 27
46 ปีนี้ ไล่ๆกับผมเลยอ่ะ <laughs> สะเทือนใจ
ประมาณ26 27อะไรเงี้ย
<laughs> ปี46 ครับผมตอนนี้ปีนี้
ใช่ปี 46ตอนนั้นผมอยู่กับป๋าเซียมาตลอดแล้วก็
ครับ
ทุกวันนี้ผมไม่ได้
แม้แต่ตอนนี้คุณเข้าห้องอัดตรงนี้ก็ยังมาช่วยคุมให้อยู่อีกโอ้น่ารักจังเลย
ผมก็ยัง ใช่ครับ แล้วถึงไม่ได้ร้องเพลงนะผมก็ยัง
ยังโทรหายังคิดถึงยังระลึกนึกถึงอยู่
มีงานไหว้ครูเขาก็จะมาแล้วพี่ท็อปก็จะไปทุกปีพี่ท็อปนี่ก็ตั้งแต่โค้งสุดท้ายเลย
ใช่ใช่ใช่เล่าให้ฟังเหมือนกัน ครับ โค้งสุดท้าย
<laughs> ก็อยู่กันมา
เป็นโค้งแรก
โค้งแรกโค้งแรก
ชื่อเพลงโค้งสุดท้ายแต่ไม่ใช่โค้งสุดท้ายของเรา
<laughs> จนตอนนี้ผมไล่เขาทันแล้วเนี่ย
โอ้
เขาสตาฟก็อยู่หน้าเดิมเลย
โอ้แต่นางสตาฟจริงๆนางสตาฟจริงๆไม่รู้ว่ามีอะไรดี
เออ เหมือนเดิมเลยใช่ เลยครับ
นะฮะ
ครับ
อัดออกมาได้อย่างที่ต้องการและหลังจากนั้นได้ใช้เพลงนี้ไปร้องที่ไหนอะไรยังไงหรือยัง
ยังเลยเพราะว่าเพลงนี้อัดมาได้ยังไม่ถึงได้10 วันมั้ง
โห
10 วัน
นี่เราเปิดที่แรกของโลกเลยมั้งเนี่ย
เดี๋ยวผมดูน่าจะสองผมปล่อยมา2
นะฮะ
กรกฎาคมฮะ
ครับปล่อยมาตั้งแต่2
กี่วันนะ
กรกฎาคมโอ้นี่ก็
10 กว่าวัน
10 วันเพราะวันนี้วันที่ 12 เป๊ะเลย
10 วันพอดีเลย อุ้ย 10สวยมากวันนี้
ปล่อยตอนแรกแปลว่าปล่อยตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้มี MV ปล่อยเป็นแบบ lyric คือเพลงอย่างเดียว
ผมตั้งใจเลยไม่มี MV ครับแบบนี้เลยดิบๆแบบนี้เลยครับ
เอาดิบๆอย่างนี้แหละ
แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยแล้วก็
ฮะ
แฟนคลับท่านใดที่มีช่อง
ครับ
เอาไปลงได้เลยผมไม่ได้ไม่ซีเรียสเลยผมให้ไปลงเลยเพราะผมไม่ได้ทำลงช่อง YouTube
เอ้า
ผม
แล้วไปปล่อยที่ไหนอะไรยังไง
แปะหน้าเฟซเลยครับปักหมุดเลย
โอ้ดื้อๆอย่างนั้นเลยด้วย
ดื้อๆอย่างนี้เลยใช่ครับเพราะว่า ผม
<laughs> ดิบแท้แม่เอ้ย
<laughs> ผมก็
อินดี้
คือเอาความรู้สึกผมนะคือ
ครับครับครับ
ผมอยากจะมอบ สิ่งดีๆมอบอะไรให้กับแฟนคลับ
มอบผลงานชิ้นงานที่เรานั้นตั้งใจ
ใช่ ให้กับแฟนคลับ
ครับ
ด้วยหัวใจจริงๆโดยที่ไม่ได้หวังที่ว่าอาจจะต้องมียอดวิวหรือจะมีรายได้อะไรตรงนั้น TikTok ก็ไม่ได้ลง
แต่จริงๆแล้วผมมองว่าการที่ไปลงเฉยๆอะครับมันแค่เป็นโอเคเข้าใจที่คุณนพรัตน์อธิบาย
ในมุมมองของผมใช่
ว่าเอ้ยเราไปลงเนี่ยไม่ได้ว่าหวังให้ได้ยอดวิวทุกคนจะต้องมานั่งปั่นให้เราอะไรเงี้ยเราแค่อยากจะให้เขาเฉยๆ
ครับ ให้ฟังเลยว่าของงานที่แล้วผมร้องมามันเพี้ยนเหลือเกิน
เออ
ผมต้องการให้ฟัง
อันเนี้ยดี
ให้เพราะอะไรอย่างงี้
เออแต่ผมแค่บอกจะบอกเฉยๆว่าจริงๆคุณไปลงนะครับมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มันทำให้สามารถ search หรือตามหาง่ายขึ้นเท่านั้นเอง
อ๋อแต่ว่าคือตรงนี้ผมก็ส่งเพลงให้แฟนคลับประมาณ 4-5 ช่อง
อ่า
อ่ะพี่เอาไปลงเลย
ครับ
ผมให้เอาไปลงเลยครับ พี่จะไปตัดต่อหรือไปทำภาพทำอะไรเอาไปเลย
เออ แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยประมาณ ของผมเนี่ยจะมีหน้าเฟซผมคือภาษาไทยเลยนพรัตน์ไม้หอม
ครับ อ่า
คือพิมพ์เข้าไปก็จะได้ฟังเลย
อืมฮึ
ปักหมุดไว้แล้วก็คือที่ นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจ
ครับ
อันนี้ก็จะมีคนติดตามเยอะหน่อยประมาณ
อ่า
30,000กว่าคน
คือมีทั้งอันที่เป็นแบบส่วนตัวแล้วก็มีอันที่เป็น
กับ
Official
แค่นั้นเลยแค่นั้น
ที่เป็นแฟนเพจอ่าโอ้โห
ส่วนช่อง YouTube ก็จะเป็นช่อง
YouTube
ของแฟนคลับที่เขา
อ๋อแฟนๆทั้งนั้นที่เขาทำให้
เขามีช่องของเขาหมดเลย
เนี่ยอินดี้จริงๆเห็นไหมครับเป็นที่เขาบอกผมจริงๆ
ไม่มีช่อง เขามีช่องของเขา เขามีกันแล้วแต่เลย
เราก็ทำแล้วเราก็ส่งไปให้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ทุกท่านเลยด้วย
ก็แล้วแต่เลย แค่ผมเสียงหล่อหน้าเฟซพอแล้ว
โอ้โหชอบชอบ
พอแล้ว
แล้วเวลาที่คุณเวลาไปเล่นหรือไปอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะไลฟ์สดทางไหน
เพจอะ
เพจอันไหนนพรัตน์ไม้หอมหรือว่าแฟนเพจนพรัตน์ไม้หอม
เพจจะมี นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจ
อ่า
มีลิเกไทยคือเหนือสุพรรณ
อ่า
แล้วก็มีพี่ไมค์ Channel
ครับ
แล้วก็ม
โหกี่ช่อีงเนี่ย
ยิ้มใหญ่อันนี้จะสลับอันนี้จ้างเขามา
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
แล้วแต่ใครว่างนะ
คนที่ชอบลิเกเขาจะอยู่ในนั้นกันอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า แต่ละเพจเนี่ย
ครับ
จะมีคนติดตามไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้อง
อ่ะ เขาเรียกว่าหมุนเวียน
หมุนเวียน
target
เพื่อที่จะ
หมุนเวียน แฟนๆหลายๆกลุ่มนะฮะเขาจะชอบลิเกเหมือนกันแหละมีลิเกเป็น
ผลงาน ประมาณนั้นครับ ชอบ
center ในหัวใจของทุกคนแต่ว่าสไตล์ก็จะแตกต่างกัน
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนอันนั้นไป
หลากหลาย
รวมทั้งของทางนพรัตน์ไม้หอมด้วยแล้วก็นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจด้วยไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็คือจะไลฟ์สดในเวลาที่เราไปเล่นคือผมถามเพราะว่าไม่ใช่อะไรครับด้วยก่อนหน้านี้ช่วงของที่ลิเกเนี่ยช่วงนี้กระแสลิเกกลับมา
ใช่ครับ กลับมาเพราะว่ากระแสลิเกตอนนี้ดีเพราะว่าเอาพูดตรงๆเลยก็คือศรรามน้ำเพชร
เริ่มมีกระแส น้องแบงค์ก็เป็นอีกหนึ่ง
เขา
gen เป็นอีกหนึ่ง gen ด้วยเหมือนกันน้องแบงค์สอนราม
เขาเป็น น้องแบงค์เนี่ยเขาเป็นถ้าพูดถึงลิเกก็ต้องน้องแบงค์ละ
ในยุคนี้เลยเห็นมากับเขามาตั้งแต่สมัยตัวที่อย่างนี้กันเลยศรรามน้ำเพชร
ในยุคนี้เลยครับเบอร์หนึ่งเลย เขาเก่งมาตั้ง เขาเก่งมาตั้ง
ตัวแค่หัวเข่า
เขาน่าเขาเก่งแล้วนะเขาเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างนี้
<laughs> โอ้โห โอ้โห
แล้ว
นะฮะ
มาช่วงหลังเนี่ยศรรามน้ำเพชรเนี่ยก็มา
ครับ
ทำให้
ปรับปรุง
เด็กรุ่นใหม่
เด็กรุ่นใหม่ครับ
รู้จักลิเก
มากขึ้น
ใช่
กลับมาสนใจขึ้น
ทำให้ลิเกเนี่ยบูมขึ้นพอลิเกบูมขึ้นปุ๊บ พวกรุ่นใหญ่ของพวกเราเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ได้
ก็จะทำให้คนนึกถึงเริ่ม remind ละเริ่มนึกถึงรุ่นพี่ๆแล้วเอ๊ะนอกจากลิเก
อ่า
ในยุคนี้ศรรามน้ำเพชรและยุคก่อนๆหน้ามีใครอะไรยังไงบ้าง
ครับใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ก็จะ remind ไปถึงพี่ๆ เพราะในยุคนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอินดี้บ้างเอ่ยหมอลำบ้างเอ่ยแต่ว่าตอนนี้ที่บอกลิเกก็เริ่มกลับมาผมถึงถามว่าไม่ใช่อะไรเพราะว่าอยากจะให้หลายๆคนผมเชื่อว่าแฟนๆลิเกมีอีกเยอะครับแต่เอ๊ะช่องทางในการติดตามชมติดตามฟังหรือติดตามดูมันจะไปตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อ๋อครับ
หรือแม้แต่ผมคุยกับคุณการทัศนะเขาเป็นคนอีสานจริงแต่เป็นคนอีสานที่ชอบดูลิเกมาก
ครับ
เออแล้วเขาก็แต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงในแบบว่าสำเนียงแบบลิเกเลยจนผมถามเขาเลยด้วยเหมือนกันว่าคุณผมชอบลิเกครับชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ตอนนี้ผมว่าลิเกเท่มากนะตอนนี้นะ
เออ นะ คิดเหมือนผมเลย
เออเท่มากเท่มากเท่มากผมก็บอกว่า
<laughs> ผมกลับมาว่าตอนนี้ลิเกเท่มากใช่คิดเหมือนกันเลย
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเก่งนะ
ครับ
ผมบอกให้ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่แสดงลิเกเนี่ย
ครับ
เก่งนะ บางครั้งเก่งกว่าคนรุ่นเก่าด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพ
เขามีการ adapt เหรอฮะเออเพราะอะไรฮะ
ราะว่า หนึ่งเขามีความคิดใหม่ๆเขามีความคิดใหม่ๆ
อืมใช่ครับ วิธีการนำเสนอใหม่ๆอ่า
ถูกต้องการแต่งตัวมันก็เท่
อ่า
และหน้าตัวเขาหน้าตาเขาเป็นวัยรุ่นอ่ะตัวเขา
วัยรุ่นสมัยนี้
แต่งแล้วมันเท่อ่ะ
<laughs> อ่าฮะฮะ
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเป็นนักดูอะไรเงี้ย
ครับเป็นคนดูอ่ะ
เราก็เอ้ยเออเท่อะไรเงี้ยเออ
เท่ดีเว้ยเออ
วัยรุ่นเท
แต่ไม่หรอกจริงๆเราก็เท่ในตอนนั้นของเรา
่ มันก็เป็นยุคใครยุคมันอะไรประมาณนี้
มันเป็น adapt ใช่ครับนะฮะเขาเรียกว่าความชอบของคนสมัยนี้กับความชอบของคนที่นำเสนอสมัยนี้มันตรงจริตกัน
เป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกัน ใช่ถูกต้องเลย
นะฮะเด็กๆรุ่นใหม่เขาก็จะนำเสนอแบบใหม่เสร็จปุ๊บมันก็จะเสิร์ฟได้กับคนที่ชอบชมลิเกในคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้เหมือนกัน
ครับ ถูกครับถูกครับ
นะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ๆก็ยังมีความขลังอยู่ผมว่านี่คือความ
ครับ
original
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกคนก็จะอยู่ในระบบ ความมาตรฐาน
อือฮึ
ร้องรำตรงนี้แล้วก็เอาเพลง
อ่าอ่า
ลูกทุ่ง
ครับ
เอานู่นนี่นั่นเข้ามาผสมกัน
ผสมผสาน
ใช่
เหมือนกันครับจริงๆแล้วผมเองผมฟังนะแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปดูเลยเหมือนกันสำหรับอย่างวงหมอลำเนี่ย วงหมอลำเองที่ยุคในยุคนี้ที่กลับมา บูมอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีแฟนคลับหรือเป็นช่วงหมอลำเขาเองเขาก็มีการป
ถูกครับ
รับให้เหมาะกับคนยุคนี้ไม่ใช่มาถึงแล้วก็มาลำกันอย่างเดียวจนถึงซอดแจ้งไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับ
เขาเองเขาก็มีช่วงแบบว่าหน้าห้านซัดกันตุกตัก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 เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีผมเมื่อก่อนผมก็ ร้องรำอย่างเดียว
อ่า
ผมไม่สนใจใครจะแซวผมก็ไม่นอกเรื่องแต่พอมายุคนี้อันนี้
ครับ <laughs> อ่า ยุคนี้อะฮะ
มันต้องเล่นไปกับเขา
มันต้องแบบว่ามันต้องมีเขาเรียกว่ามันต้องมีการตอบรับตอบกลับ participate กันไวขึ้น
ใช่ บางทีก็ต้องอยู่ให้นางเอกให้ตลกเขาขับเรา ขับแก่มั่งอะไรมั่งขับจนผมแก่แล้วเนี่ย
<laughs> เนี่ยคุณเนี่ย
<laughs> เขาขับผม
เขาเรียกว่าผมว่านะ
ไม่เขาขับผมก็ขับ
จริง จริงๆอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคุณเขาเรียกว่าอะไรโดนขับ
อ่า
<laughs> จน
ผมโดนทั้งคณะนะ
โอ้โหโดนทั้งคณะด้วย
แต่ก็ พอขับแล้วคนหัวเราะ
อ่า
โอ้ทีนี้ขยี้กันใหญ่เลย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่ก็ขับกันใหญ่เลย ทีนี้เราก็ต้องเอาตามน้ำอะไรเงี้ย
เจ็บ เจ็บตรงหัวใจ
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะ
โกรธน้อยใจเสียใจโอ้โหเหรอ
ผมสวนเลยนะ หน้าเวทีผมสวนเลยนะ
ยังไงอ่ะเช่นผมอยากรู้วิธีจริงๆอ่ะ
แต่ว่าผมแก่เนี่ย ไม่เอาครับ <laughs> มันแรงมันแรง
อ๋อ
<laughs> ถ้า
คือผมเฮ้ยอย่าว่าแกนะอะไรอย่างงี้ฉันแก่นี่แกแก่กว่าอีกนะดีไม่ดีหรือไม่แกก็แก่พอๆกับฉันอะไรอย่างงี้เออ
อ่า มันคือถ้าเป็นเมื่อก่อนสวนแต่เดี๋ยวนี้มันต้องไปตามยุคอะไรเงี้ยเอาว่า
อ่า เสร็จปุ๊บคนดูชอบ
ชอบขำ
เออเราก็แบบฮะเอาวะเล่นอย่างงี้ก็เล่นเอออะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้ต้องไวจริงๆนะผมว่านะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกกันอะ
เอาเอา เอาได้ ต้องไวครับ ใช่ครับ
ด้วยเทคโนโลยีอะไรเอ่ยคนที่เสพสมัยนี้เอ่ย
ครับ
ซัดไปอย่างเดียวมันเหมือนนั่งดูวิดีโออะหรือนั่งดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนั่งดู YouTube ไปแต่ถ้าเกิดว่ามีการตอบรับกันมันจะสดกว่า
คือเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่า
ครับ
คนที่มาชมลิเกเนี่ย
อือฮึ
เขาเครียดมาอยู่แล้วจากบ้านอ่ะ
อ๋ออ่าจริงจริงจริงครับ
เครียดจากงาน บ้านนู่นนี่นั่นเขามาเนี่ยเขามาหาความสุขอยู่แล้ว
ครับ จริงใช่ครับ
เมื่อมาหาความสุข ทำไมเราจะต้องเล่นที่มันตึงเครียดอ่ะ
เออจริงด้วย
ถูกไหม
จริงครับจริงครับ
อ่ะอันนี้ตอบโจทย์ง่ายๆทำไมเราจะต้องไปร้องไห้
เอออ่าอ่าอ่าครับ ทำไมต้องเอาความเครียดกลับไปถม
พ่อแม่ตายนู่นนี่นั่นในเรื่องใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ
ทำไมแล้วไม่เอาเรื่องสนุกสนุกมาให้เขาได้มีรอยยิ้มหัวเราะ
กลับบ้านไปพร้อมกับความสุข
เขาก็ลืมที่เขาเครียดมา
ที่เขามีปัญหามาเออ
ถูกต้อง ผมว่าจริงไหม
จริงครับและดีไม่ดีแทนที่เขาจะคิดถึงแต่บัตรกลายเป็นว่าเขาอาจจะคิดถึงแต่เราด้วย
อ้าวผมว่ามันจริงนะ ใช่ไอ้ตรงนี้ผมก็ตอบโจทย์ตรงนี้
เออ เออ
ผมก็เลยอ่ะโอเค
ครับ
ก็เป็นสนุกมีเฮฮาบ้างอะไรบ้างแต่บางที่ไปก็โดนเจ้าภาพว่าเหมือนกัน
ครับผม เอ้าทำไมอ่ะ
คุณเป็นลิเกทำไมคุณไม่ร้องไม่รำเลยคุณมาตลกกันอย่างเดียว
เอ้า เอ้า
ผมโดน
เป็นอย่างนั้นไปอีกเออเออเอาสิเอาสิที่ไหนที่ไหน
วัด วัด วัดบางปลาสมุทรสาคร
สมุทรสาครวัดบางปลา
ฉากแรกผมก็ออกไปเต้นกับนางเอกอะไรเงี้ยซัดเลยเจ้าภาพเดินมาเลยของรางวัล
โอ้ซัดเลยซัดเลย
เหมือนประมาณว่า ให้ร้องรำนะอะไรเงี้ย
ลองนะ
ถ้าเล่นอย่างนี้จ้างเลิกได้นะ
โอ้ยตายตกใจเออ
ตกใจ ผมก็ตกใจ ผมก็ตกใจบอกจะจ้างเลิกอะไรเงี้ยประมาณนี้
เออเออ โจทย์โจทย์แต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเออ
ไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สุด การเป็นหัวหน้าหนึ่งไปถึง แต่ผมมาถึงมืดอยู่แล้วจะพูดไปก็เดี๋ยวเข้าตัวเองเพราะว่า
ครับ <laughs> ทำไมอีกล่ะ
มันต้องถึงไวๆ
อ่า
แล้วเราก็จะไปที่ตามถ้าเป็นงานวัดแล้วเข้าไปที่แม่ครัวเลย
ออกไป check sound
เช็ค sound เลย ว่าแถวเนี้ยเขาชอบลิเกสไตล์ไหนอะไรอย่างนี้
sound check ดูก่อนเลย แนวไหนเอา โอ้โอ้โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ครับ
ใช่ต้องแบบนี้ ต้องไปไวแต่ผมว่า
ไปถึงมือ
ไปมืด ตลอด
เราก็บอกว่าชอบตั้งแต่คณะดวงแก้วลูกท่าเรือเลยค่ะนะครับป้าเผานะครับแล้วส่งมาด้วยแล้วก็ยังบอกเมื่อกี้บอกว่าไปเล่นแถวแถวสมุทรปราการก็บ่อย
บ่อยๆครับวัดสำโรงใต้อะไรอย่างเงี้ยผมไป
เขาบอกไปดู อ่านะฮะ
อ่านตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวส่งมาเลยนะครับบอกว่าเนี่ยชอบดูตัวโจ๊กเลยได้ค่ะสนุกดีนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคุณหวานบอกใช่ใช่ลิเกสมัยนี้บางทีเป็นลิเกประยุกต์
ใช่ครับ
จะแตกต่างกันอย่างที่คุณนพรัตน์เล่าให้ผมฟัง
แตกต่างกันแต่ก็การไลฟ์สดก็จะเป็นสองมุมนะพี่
ยังไงอะฮะ
มุมดีก็คือ ผิดพลาดเอามุมที่มุมดีก่อนก็คือคนจะได้รู้จักเรา
อ่า
ว่าคณะนี้
มีช่องทางสามารถดูได้มากขึ้นง่ายขึ้นอ่าฮะ
อ่า ถูกแต่มุมที่มันเป็นมุมลบก็คือหนึ่งความผิดพลาดสอง คำด่าคำหยาบคายอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าบางที
อันนี้ผมโดนบ่อยคณะผมโดนบ่อย
มันหน้างานอะเนอะบางทีมันหน้างานมันก็เอาสนุกเอามันอ่ะ
มันหน้างาน หน้างานมันฮา
อ่าใช่
ตลกด่าแล้วคนชอบแต่คนที่นั่งดูไลฟ์สดอยู่เขาไม่โอเค
อะไรอย่างนี้ มัน feeling มันยังไม่ถึงหน้างานเขาก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะหยาบคายหรือเปล่า
อ่ะ หยาบคาย
เออก็จริงก็จริง
เล่นอย่างนี้หยาบคายอะไรเงี้ย
เออก็จริง
แล้วก็มีข้อเปรียบเทียบเอาคณะนู้นเขาไม่เห็นหยาบคายทำไมเขาขำอะไรเงี้ย
เออแต่พอดีเราหน้างานตรงเนี้ยโอ้โหขำกันนะว่าน้ำตาจะไหลกันอยู่แล้ว
ยิ่งด่ายิ่งขำอะไรเงี้ยมันก็มีแต่
เออ
คือมันก็มีสองมุมมองอะครับ
เหมือนอย่างที่บอกอะ ยิ่งโดนขับอะคนดูก็ยิ่งขำ
มันสองมุมมองครับเพราะฉะนั้นก็ แต่เอาจริงๆแล้วก็คือ มันหยาบให้มันน้อยดีที่สุด
จริงๆก็ใช่ครับ
นะเพราะว่าจะมีผู้ใหญ่มีเด็กอะไรเงี้ยดู
มีบ้างเป็นเขาเรียกว่ามีเป็นกลิ่นอาย
ใช่ครับเพราะว่ามี
นะครับแต่อย่างที่ผมบอกอะถ้าที่ฟังไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการปรับ ในการพื้นที่ของแต่ละพื้นที่
ครับ
ความสดความไลฟ์ นั่นอะที่แบบโอ้โหสมัยนี้ที่แบบว่าชอบกันไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทางที่บอกที่คุณนพรัตน์เล่าให้ฟัง
ใช่ ครับ ใช่ใช่
ไลฟ์สดเอ่ยหรืออยู่หน้างานเอ่ยคนสมัยนี้ชอบการมี participate หรือว่ามีการที่แบบว่าตอบโต้กันได้ไวขึ้น
ถูกครับ
นะฮะซึ่ง ทางนี้เองก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกับที่น้องๆที่บอกว่าเขาก็เสิร์ฟเป็น gen ใหม่ๆเขาก็เสิร์ฟให้คนดูใหม่ๆเราก็ยังสามารถอยู่ได้มีเนี่ยความคลาสสิกยังมีอยู่แล้วก็มีการเสิร์ฟแบบ gen ใหม่ๆด้วยอีกเมื่อด้วยเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยนะเขาบอกเนี่ยดูคุณนพรัตน์ครั้งแรกเนี่ยปี45จนถึงปัจจุบันก็ยังชอบดูอยู่เลยด้วย
45
คุณณัฐนันท์
45 ปีนี้เท่าไหร่
4 ปีนี้6ครับ 67ครับ45 55 65 20กว่าปี
23 23
22 23ปี เล่นมานานจริงครับนะฮะ <laughs> คุยเก่งด้วยเขาบอก
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยครับที่เข้ามานะครับ
นะฮะเอ้าผมขอถามหน่อยแล้วกันครับช่วงท้ายหลอกกันพอหรือยังจะได้เห็นบนเวทีไหม
ครับ แน่นอนครับถ้ามีงานตอนนี้ ถ้าอยากฟังเจ้าภาพหาเลยครับเดือนนี้ยังไม่มีงานเลย
ช่วงหน้าฝนอย่างนี้แหละเอ้าแต่ละช่องทางสามารถนะครับนะตามหากันได้เลยด้วยทางไหนกันบ้างครับ
ครับผมครับผม แต่ไม่รับประกันนะว่าเพี้ยนหรือเปล่าสองครั้งแรกเรา
<laughs> ก็ร้องสดอ่ะ
อ่า ติดต่อช่องทางครับก็
ช่องทางก่อนช่องทางสมมติอยากไปดูนพรัตน์ไม้หอมมีทางไหนแฟนเพจก่อน
นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยหมดเลยครับ
search เลยว่านพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจเนี่ย
นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจ ครับผมแล้วก็ Facebook นพรัตน์ไม้หอม
รวมทั้ง ก็ภาษาไทยเหมือนกัน
ภาษาไทยครับครับผม
นะครับส่วนช่องทางก็ไปติดตามและถ้าเกิดอยากติดต่อไปทางไหนเบอร์อะไร
ติดต่องานมาที่นี่ก็ได้ครับ103ที่ 103 เลยที่ผู้จัดการส่วนตัวผมครับพี่ท็อปสราวุธ
แจ้งบอกพี่ท็อป <laughs> บอกคุณท็อปเรา
เบอร์โทรศัพท์ครับ0879144609นะครับพี่สาวของผมครับคุณสำราญไม้หอมครับผม
สำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ติดต่อเลยด้วยเอาจริงๆบางทีเป็นเรื่องของช่องทางด้วย
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะอยากหาไปเล่นแต่เอ๊ะฉันจะไปตามทางไหนนะฮะสมัยนี้จริงๆบางทีก็ต้องแบบว่าเราต้องหาช่องทางให้ตามหากันได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะสมัยนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำคนอื่นเขาจะทำให้หาง่ายขึ้นยิ่งกว่าเราอีก
ครับ ครับ
นะครับนะก็ขอให้นะครับได้เนี่ยครับไปร้องนี่เลยครับหลอกกันพอหรือยังบนเวทีแต่ไม่รับประกันนะ
เพี้ยนหรือเปล่า
ว่าเรา <laughs> เพราะร้องสดไงนะฮะไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้บอกว่าเปิดเป็นซิงเกิลแบบนี้ซะหน่อยถ้าอยากฟังเพลงเป็นซิงเกิลมาขอที่คนลูกทุ่ง FM 103 แต่ถ้าอยากดูสดไปเลยครับหน้างานครับนะฮะที่คอนเสิร์ตนะครับหรือว่านี่แหละครับที่วง
ครับผม
ลิเกนพรัตน์ไม้หอม
ครับ
ช่วงนี้ให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง FM 103 นะครับ
ครับผมก่อนอื่นต้องขอฝาก สถานีนี้ก่อนเลยนะครับลูกทุ่ง103ครับอยากฟังเพลงอะไรนะครับ
ยินดี
ขอก็ได้ที่นี่ครับเพลงลูกทุ่งนะครับ
ครับ
ทุกๆศิลปินเลยนะครับแล้วก็ขอฝากผลงานของผมนพรัตน์ไม้หอมไว้ด้วย
ครับ ครับ
ผลงานลิเกครับเน้นๆเลยคือลิเกนะครับติดต่อได้ทางช่องทางที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ่าใช่ครับ อีกครั้งได้ไหมครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรไม่รู้
ครับ 08 087ครับ9144609ครับผม4609 ใช่ครับ
0879144609 นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อ
ครับผม
หาไปเล่นได้ครับเจ้าภาพนะฮะการจ้างงานหรือว่าไปติดตามได้ทางเพจของคุณนพรัตน์ไม้หอม
ครับผม นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจครับผม
ครับผมนะฮะติดตามกันได้เลยด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นเกียรติมากที่มานั่งคุยที่พี่ท็อปบอก
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
<coughs> ปกติไม่ค่อยได้ออกสื่อมานั่งสัมภาษณ์กัน
คนลูกทุ่งชวนคุย